พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนเหตุผลของกามาลิเอลถ้างานนี้เป็นของพระเจ้าบทเรียนจากพระคัมภีร์กิจการบทที่5ข้อ39พระธรรมข้อที่39แต่ถ้าเป็นของพระเจ้าท่านทั้งหลายก็ไม่สามารถโค่นล้มมันได้เกรงว่าพวกท่านจะถูกพบว่าต่อสู้กับพระเจ้ากามาลิเอลเป็นนักการเมืองที่เก่งเป็นผู้ที่รู้วิธีที่จะแสดงคำพูดของเขาออกมาเขาสามารถแก้ไขเรื่องทางการเมืองให้ถูกต้องและวางตัวเป็นกลางต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแต่กามาลิเอลพูดเพื่อตนเองไม่ใช่เพื่อพระเจ้ามีการเคลื่อนไหวมากมายแม้กระทั่งในปัจจุบันที่ถือว่าประสบความสำเร็จในสายตาของมนุษย์แต่ขัดต่อความจริงของพระเจ้าความสำเร็จไม่ใช่เครื่องวัดความจริงทั้งหมดคำแนะนำของกามาลิเอลคือพวกเขาควรรอดูว่าพระเยซูและพวกอัครสาวกมาจากพระเจ้าจริงหรือไม่พวกเขายังต้องการพยานอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูและการอัศจรรย์ของอัครสาวกอีกหรือทำไมเขาถึงเลือกใช้ทัศนคติรอและดูเขาวางแผนที่จะทดสอบเรื่องเวลาและนั่นก็เป็นการทดสอบที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่าการทดสอบเวลาคือการทดสอบความเป็นนิรันดร์ แต่ถ้าเป็นของพระเจ้านี่แสดงว่ากามาลิเอลยอมรับความน่าจะเป็นว่าศาสนานี้เป็นของพระเจ้าเขาแสดงความคิดที่ตรงไปตรงมามากกว่าชาวยิวคนอื่นๆที่เหลือกระนั้นก็ยังไม่ปรากฏว่าเขาเชื่อมั่นอย่างหมดใจหลักฐานที่มีไม่สามารถทำให้พวกสภาซานเฮดริกของชาวยิวเปลี่ยนใจได้คือหลักฐานที่ถูกนำมาจากการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู การอัศจรรย์ในวันเพนเทคอสต์ การรักษาคนง่อยในพระวิหาร และการปลดปล่อยอัครสาวกออกจากคุก ไม่มีใครสามารถปฏิเสธความจริงของเหตุการณ์อัศจรรย์เหล่านี้ได้ แผนการของพระเจ้าจะสำเร็จ เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดของมนุษย์นั้นไร้ประโยชน์ เมื่อนำมาใช้ต่อต้านพระเจ้า มันจะถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันที ข้อคิด ผู้คนต่อต้านศาสนาคริสต์ในทุกวิถีทาง แต่อนิจจังพวกเขาประณาม ข่มเหง ใช้การโต้เถียงและการเยาะเย้ย การยิง การมัด คมดาบ แต่ทั้งหมดก็เปล่าประโยชน์ ยิ่งคริสตศาสนาถูกบดขยี้เท่าไหร่ ก็ยิ่งมีผู้เชื่อเพิ่มขึ้นเท่านั้น แล้วศาสนาก็ยังคงมีชีวิตและพลังที่มากเช่นเคย